สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากบริษัท NNT Organize นะคะ วันนี้ค่ะเฟิร์สพามาอยู่ที่ร้าน Rose Bangkok นะคะ เป็นค็อกเทลบาร์เปิดใหม่นะคะ อยู่ที่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเรานี่เองค่ะ แล้ววันนี้นะคะทางลูกค้าได้ติดต่อเรามานะคะ ให้มาทำงานฉีดพีโฟมใส่เสานะคะ เป็นช่องว่างระหว่างเสานั่นเองค่ะ และความยากในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นความสูงนะคะ ที่เสานะคะ สูงรวมกันถึง 6 เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ และความยากในวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะทีมงานกำลังเริ่มทำการเจาะเสานะคะ เพื่อที่จะทำการฉีดพีโฟมเข้าไปด้านในเสานั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้พีโฟมขยายตัวได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะทีมงานของเราก็กำลังเริ่มทำการฉีดพีโฟมกันแล้วนะคะ ข้อดีของการฉีดพีโฟมนะคะ จะช่วยให้ป้องกันเสียงได้นะคะ ป้องกันการเกิดการคอนเดนซ์นั่นเองค่ะ และยังช่วยเก็บอุณหภูมิภายในห้องได้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือประโยชน์ของการฉีดพีโฟมในวันนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะทีมงานของเราก็ได้ทำการฉีดพีโฟมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจฉีดพีโฟมใส่ช่องว่างระหว่างเสาแบบนี้นะคะ หรือว่าจะฉีดพีโฟมบนหลังคาใต้หลังคานะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะเฟิร์สต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปของเราต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์สและบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ